สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้คุณเข้ามาในคลิปนี้เพราะอยากจะทำไลฟ์ใน TikTok ใช่ไหมครับทำไลฟ์ให้มีคนดูเยอะขึ้นใช่ไหมบอกเลยว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ตอนที่เริ่มต้นไลฟ์ใน TikTok นะมีคนดูหลักหน่วยทุกคน 3 คน 4 คนเข้าเข้าออกออกนะแต่ว่าตอนนี้ครับมีคนนั่งนิ่งๆเลยนะครับ 40-50 คนครับดูไลฟ์ของผมในทุกๆวัน ต้องบอกแบบนี้ว่าคุณรู้ป่ะว่า ช่องของผมนะครับเป็นช่องการให้ความรู้เนาะเป็นช่องที่สอนการทำการตลาดออนไลน์เป็นช่องที่สอนคนทำตัวตนนะครับ คราวนี้ มันจะไปเปรียบเทียบกับคนที่ออกมาขายของไม่ได้ มันจะไปเปรียบเทียบกับคนที่ออกมาเต้นไม่ได้ จะไปเปรียบเทียบกับคนที่ออกมานั่งเมาส์มอยไม่ได้ คุณต้องรู้ก่อนว่าช่องของคุณเป็นเนื้อหาแบบไหน แล้วอย่าเพิ่งเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับช่องนะครับอื่นๆนะ คราวนี้ช่องของผมเป็นช่องความรู้และถ้าคุณทำช่องความรู้เหมือนกัน วันนี้คุณเอาความรู้ตรงนี้นะครับไปปรับใช้นะครับ แล้วจะบอกเลยว่าจะพาคุณไปดูแต่ละ step ครับว่าการตั้งค่าไลฟ์ยังไงให้มันดีให้มันปังบน TikTok เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณจะต้องมีผู้ติดตามครบ 1,000 คนก่อนนะครับ คุณถึงจะมีฟีเจอร์บน TikTok นะครับที่สามารถไลฟ์ได้ คราวนี้คุณกดตรงที่คำว่าบวกนะครับ สัญลักษณ์รูปบวกตรงนี้นะ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงกลาง แล้วคุณดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดหน้าจอเอาไว้นะ คุณดูนะครับคำว่า Live ครับ คุณกดคำว่า Live ครับปุ๊บ คราวนี้ครับเรามาดูกันว่าคุณจะต้องตั้งค่าตรงไหนบ้าง ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะ การตั้งค่าก่อนขึ้นไลฟ์มันจะช่วยคุณได้มากครับ วันนี้ครับหัวข้อสำคัญมากๆครับ เพราะหัวข้อจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา แล้วฟิลเตอร์คนที่ไม่ใช่ออกไปโอเคป่ะหลายคนไม่ตั้งหัวข้อนะครับ คุณจะได้คนสเปะสปะมาก วันนี้ถ้าคุณตั้งกันว่ามาเมาส์กันวันนี้มา โลเละโละของขายแบบนี้คุณจะได้แต่ใครมาก็ไม่รู้ครับ แต่ถ้าคุณตั้งหัวข้อที่มันตั้งใจตั้งเนี่ยคุณจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคุณขายของใช่ป่ะคุณตั้งไปเลยเช่นสมมติว่าขายขาตั้งกล้องละกันอาจจะตั้งว่าทำภาพยังไงให้สวย 3 วิธีนี้เห็นไหมคราวนี้พอคุณทำขาตั้งกล้องใช่ป่ะคนอยากจะทำภาพ คุณจะได้คนที่อยากทำภาพสวยๆเข้ามา หรือคุณขายเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมความงาม คุณตั้งเลยครับอย่าไปตั้งว่าเอ้ยมันลดความอ้วนกันไม่เอา อาจเป็นแบบว่า 3 เทคนิคดูแลหุ่นสวยเนี่ยแบบนี้แล้วคุณค่อยเอาสินค้าของคุณนะบวกเข้าไปในไลฟ์สดของคุณ คุณจะดึงคนที่ใช่เข้ามาครับ คุณจะดึงคนที่สนใจในหัวข้อของคุณเข้ามา ดังนั้นนะคุณตั้งเลยโดยการกดลงไปตรงนี้ครับ แล้วคุณก็พิมพ์ใหม่ครับ เช่นวันนี้เราตั้งดีกว่าว่า 3 เทคนิค ทำภาพสวย โอเคว่านะ คราวนี้ก็จะดึงแต่คนที่อยากทำภาพสวยๆเข้ามา แล้วถ้าผมอยากจะขายขาตั้งโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะที่มันโคตรแข็งแรงแบบนี้ ผมค่อยเอาผนวกเข้าไปครับในไลฟ์สดของผม คนเห็นผมนั่งให้เทคนิคในการทำภาพ เขาก็อยากรู้ว่าเฮ้ย Kru Kun ใช้ขาตั้งกล้องอะไรแนะนำหน่อย เห็นป่ะตัวนี้มันก็จะเข้าไปอยู่ในไลฟ์สดของเราได้ แล้วตัวนี้ถ้าหากใครสนใจนะ 529 นะครับ แข็งแรงมาก สามารถยืดออกมาได้นะ 111เซนติเมตรสามารถใส่พกกับพาใส่กระเป๋าได้ เพราะมันสั้นเพียง 33เซนติเมตรเท่านั้น บอกเลยว่าแข็งแรงมากประทับใจจริงๆเลยอยากจะเอามาบอกกับทุกคนครับ ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ไปติดต่อได้เลยนะอ่ะคราวนี้ตั้งค่าอะไรอีกนะครับ ตั้งค่าตรงนี้เลยเพิ่มหัวข้อสำคัญมากอ่ะเรากดดู คุณจะต้องเลือกประเภทของไลฟ์ของคุณให้ถูกต้องนะครับ อย่างของผมเนี่ยจะเลือกเป็นเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ เราก็จะได้นะครับแป๊บหนึ่งนะนี่ การเรียนรู้เราก็จะไปโชว์ให้กับคนที่สนใจเรื่องของการเรียนรู้โดยเฉพาะ ถ้าหากว่าคุณเป็นสายเรื่องของสัตว์เลี้ยง คุณก็กดสัตว์เลี้ยงครับ คลิปของคุณจะได้ไปโชว์ให้กับคนที่ชอบสัตว์เลี้ยง ถ้าคุณกดเรื่องของ ฟิตเนสและกีฬา คลิปหรือไลฟ์ของคุณจะไปปรากฏให้กับคนที่ชอบดูแลตัวเองออกกำลังกายนั่นเองครับ หัวข้อตรงนี้สำคัญมากประเภทของไลฟ์สำคัญมากนะครับ มากไปกว่านั้นคือตอนนี้ TikTok เขามีเรื่องของการเพิ่มเป้าหมายในไลฟ์ครับ วันนี้คุณรู้ไหมว่าทำไมเพิ่มเป้าหมายในไลฟ์ถึงจะช่วยคุณได้ เพราะว่าทาง TikTok เขาได้รายได้จากตรงนี้ด้วย ดังนั้นถ้าหากคุณมีการตั้งเป้าหมายในไลฟ์นะครับ คุณร่วมกิจกรรมกับเขา เขาจะช่วยผลักดันไลฟ์นี้ครับ วิธีการคือกดครับปุ๊บ แล้วให้คุณเลือกครับว่าคุณจะเลือกการตั้งเป้าหมายในไลฟ์วันนั้นคืออะไร อธิบายฟังแบบนี้นะ การตั้งเป้าหมายในไลฟ์คือการบอกให้คนที่เข้ามาฟัง ส่งของให้คุณทำอะไรบางอย่างให้กับคุณ วิธีการนี้คือเมื่อเขาส่งของมาให้ คุณได้รับรายได้ TikTok ได้รับรายได้ การไลฟ์ของคุณก็จะมี engagement สูงขึ้นนะครับ คราวนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะ ด้วยการกดที่ดินสอนะครับแล้วเราก็ไปเลือกมาว่าวันนี้เราอยากให้คนส่งอะไรให้เรา เช่น เฮ้ย วันนี้อยากให้คนส่งไอศครีมให้เราจังเลย แล้วกดไอศครีมครับ ปุ๊บ แล้วเราก็กดเลือกตัวเลขข้างล่างครับ อยากให้คนส่งให้ในเป้าหมายวันนั้นกี่อัน 20 อัน 50 อัน 100 อัน หรือกำหนดเอง คนส่วนใหญ่นะกำหนด 100 อันไปเลยนะครับ อ่ะ แล้วกดยืนยันครับ คราวนี้อย่าลืมว่าให้คุณตั้งตรงนี้นะ เขียนให้มันดีๆ เขียนแบบนี้ว่า อาจจะเขียนว่าช่วยฉันบรรลุเป้าหมาย ช่วยครูบรรลุ เป้าหมายวันนี้หน่อยแบบนี้ประมาณนี้นะครับ คนก็จะเห็นแล้ว แล้วก็รู้ว่าอ๋อวันนี้มีเป้าหมายแบบนี้นะ เดี๋ยวช่วยส่ง ก็จะส่งไปไอศครีมมาให้นั่นเองนะครับ และอันนี้คุณต้องไปเซตนะ อันนี้สำคัญมากนะครับอ่ะคราวนี้นะครับกดยืนยันเลย ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ มากไปกว่านั้นอะไรที่มันสำคัญไปอีกนะครับ คือเรื่องของการแต่งภาพเพิ่มประสิทธิภาพรูปภาพของคุณ คุณดูนะการเพิ่มประสิทธิภาพกับการใช้เอฟเฟกต์เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ไลฟ์ของคุณดูสวยงาม คุณต้องไปลองใช้ดูกดเพิ่มประสิทธิภาพครับ คุณสามารถแต่งหน้าแต่งตาปรับโครงหน้าให้มันสวยงามได้โดยการใช้เพิ่มประสิทธิภาพ แต่เอฟเฟกต์คือใส่อะไรที่มันสนุกสนานเข้าไป คุณสามารถใส่ได้ครับ แต่ตัวผมเองจะแนะนำว่าผมไม่ใส่ เพราะว่าผมต้องการจะให้คนเห็นความเป็นตัวตน ให้เห็นความ real โอเคป่ะ เราไปใส่ตุ๊กตาตุ๊กตุ่นนู่นนี่นั่นนะทุกคน คนเห็นเรารู้สึกแบบรำคาญ <laughs> ใช่ปะรำคาญ ดังนั้นน่ะ ถ้าหากว่าเราเอา real ๆได้ เราแต่งหน้าได้ เราสวยได้ โดยไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์อันนี้ดีกว่านะ อันนี้ดีกว่านะครับ คราวนี้คุณดูตรงนี้ครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ครับ คือเรียกว่าโพลนั่นเองนะครับ คุณกดตรงคำว่าโพลครับ ไอ้โพลตัวนี้คืออะไร คือเวลาที่คุณเนี่ยนะออกมาไลฟ์ คุณสามารถดึงโพลขึ้นมาให้คนร่วมกิจกรรมได้ และอันนี้แหละเป็นจุดที่จะทำให้มีคนปฏิสัมพันธ์ทำให้คน engagement กับคุณนั่นเอง คุณสามารถทำคำถามให้คนตอบได้นะครับ ตัวอย่างง่ายๆ เช่น สมมุติว่าวันนี้เราแบบอยากที่จะให้คนปฏิสัมพันธ์ใช่ไหมเราจะถามว่าคุณเคยไลฟ์กันหรือยัง กันหรือยัง คุณเคย A เคย B ไม่เคย แบบนี้นะครับ เราจะให้มันปรากฏกี่นาทีเราก็ตั้งไปเลยครับ แล้วก็กดยืนยัน เพียงเท่านี้คุณก็เซตเรียบร้อยแล้ว เพื่อพร้อมที่จะขึ้นไลฟ์แล้วนะครับทุกคน หลังจากนั้นเมื่อคุณเซตทุกอย่างที่ผมบอกเรียบร้อยแล้ว ให้คุณกดคำว่าเริ่มไลฟ์ครับ โอเคไหม หลังจากนั้นทำหน้าที่ของคุณครับ ออกมาไลฟ์ให้ข้อมูลแนะนำสินค้าทำให้ดี engagement ให้ดีครับ แน่นอนว่าผลลัพธ์ของคุณจะดีขึ้นในทุกๆวันอย่างแน่นอน มีหนึ่งข้อครับที่ก่อนจะจากกันไปอยากจะฝากกับทุกคนว่าการไลฟ์ของคุณนะครับ คุณจะต้องไปเลือกช่วงเวลาที่มันเหมาะสมกับคุณด้วยนะ คุณต้องไปดูว่าเฮ้ยคุณจะไลฟ์ช่วงไหนดี คุณจะไลฟ์ช่วงเช้ากลางวันหรือเย็นดี คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะบอกว่าไปไลฟ์ช่วงเย็นสิคนเขาดูกันเยอะ ทุกคนระวังไว้นะ ข้อนี้ผมตกม้าตายมาเยอะแล้วคือ นั่งไลฟ์ไปตอนเย็นมีคนดู 2-3 คน <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราลืมคิดไปว่า คนดูเยอะก็จริง แต่คนก็ไลฟ์เยอะมาก แล้วคนตอนกลางคืนเนี่ยเขาอยากดูอะไรที่มัน entertain อยากคลายเครียด เขาไม่มานั่งดูข้อมูลอะไรมากมายขนาดนี้หรอกนะครับ คราวนี้หน้าที่ของคุณคือคุณต้องไปดูว่ากลุ่มคนของคุณน่ะหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณมีพฤติกรรมแบบไหน ตัวอย่างครับ ถ้าคุณอยากจะคุยกับพนักงานประจำเขาเลิกงานมาช่วงเย็น คุณทำคลิปหรือไลฟ์ช่วงนั้นครับ หรือคุณคุยกับแม่บ้าน แม่บ้านอยู่บ้านช่วงเช้าเขาหัวฟูทำความสะอาดบ้าน ค่อยมาไลฟ์ช่วงบ่ายครับ อยากคุยกับคนที่อาจจะเป็นแม่บ้านนะ แต่ว่าชีวิตชิลๆนะ หรือบางคนก็เป็นพนักงานประจำแล้วก็นั่งฟังในออฟฟิศเราก็มาไลฟ์ตอนเช้า อย่างของผมเองผมจะไลฟ์ตอนเช้า ผมจะได้กลุ่มคนประเภทนี้คือกลุ่มคนที่แบบทำงานในออฟฟิศบ้าง หรือบางคนก็ เป็นแม่บ้านบ้าง แต่ว่าอยากทำออนไลน์ตอนเช้าเขาก็จะเสพข้อมูลความรู้ดีๆ ช่วงเช้าผมก็เลยทำแล้วก็จะมีคนดูแบบ 50-60 คนแบบนั่งนิ่งๆ แบบนี้เลยนะครับ หรือนะครับคุณบอกว่าคุณเป็น มีลูกอ่อน คุณก็ต้องไปไลฟ์ช่วงกลางคืนหลังจากที่คุณเอาลูกเข้านอนกันแล้วใช่ไหมคุณก็จะมีเวลาของตัวเอง ก็เอาออกมาไลฟ์ช่วงแบบ4 ทุ่ม 5 ทุ่มแบบนี้คุณก็จะได้คนช่วงกลางคืน หน้าที่ของคุณคือออกไปทดสอบครับ ออกไปทดลองครับว่าคนของคุณอยู่ช่วงเวลาไหน วันนี้จะมาบอกว่าทุกคนไปไลฟ์2 ทุ่มไม่ได้อีกแล้ว คุณต้องทดลองและทดสอบด้วยตัวคุณเองจนหาเจอว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเขาอยู่ช่วงเวลาไหนครับ โอเคนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนนะครับจะเอาความรู้วันนี้ในเรื่องของการไลฟ์สดบน TikTok นะครับไปปรับใช้ ผมมั่นใจมากว่าถ้าหากคุณเอาไปใช้นะ คุณจะพัฒนาการไลฟ์ของคุณได้ดีมากขึ้น คนต้องเข้ามาดูมากขึ้น และที่สำคัญเลย ปิดการขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม Kru Kun สอนการตลาดออนไลน์ครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ